เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องได้รับการยอมรับจากคนทั้งโลก เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นฮีโร่เพื่อคนหมู่มาก เราเป็นเราและเป็นฮีโร่ เป็นที่ยอมรับของคนที่เรารัก และคนที่รักเรา มันก็มากเพียงพอแล้วค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราทุกคนล้วนต้องเติบโต Izaru Hitachi Majestic Prince ค่ะ Super Robot Wars สามสิบ เล่าถึงกลุ่มฮีโร่ที่อยู่ท่ามกลางสงครามและความขัดแย้ง แต่นอกจากนี้ในเนื้อหายังแฝงนัยยะสำคัญกับผู้เล่นผ่านตัวละครที่อยู่ในเรื่องราวด้วย นัยยะแฝงที่ว่านั้น นั่นก็คือการเติบโต ในจุดนี้เองคือ keyword สำคัญที่ Super Robot Wars สามสิบ กำลังสื่อกับเรา
新宇宙歴ひゃくねん、
แถมยังสะท้อนภาพชีวิตของคนทุกกลุ่มในสังคมอีกด้วย
世界が戦乱の闇に包まれつつある中、私たちの万能戦闘母艦
ทีนี้ เราจะมาวิเคราะห์กันว่า
ドライストレーガーは、
ปมเรื่องราวการเติบโตของพวกเขา
共に戦う仲間を集めながら今日も戦いの旅を続けています。
ตรงกับกลุ่มคนในสังคมตรงไหนอย่างไร
もうすぐ夜が明けるようです。
Izaru Hitachi นะคะ Izaru เนี่ยเขาก็มีความฝันเล็กๆนะกับการเป็นนักวาดการ์ตูน แล้วก็มีความฝันที่ใหญ่กว่านะคะ ก็คือการเป็นฮีโร่ค่ะ ก็ได้วาดเรื่องราวของตัวเองเนี่ยผ่านการ์ตูน เขาเนี่ยเป็นผู้นำทีมเล็กๆที่ไร้ระเบียบมากๆนะคะ ทำให้ Izaru เนี่ยแบกปัญหาที่เกิดขึ้นไว้กับตนเอง ที่เรียกว่าการยอมรับ Izaru เนี่ยกลายเป็นคนที่ทำอะไรโดยไม่ได้คำนึงถึงเรื่องอื่นๆเพียงเพราะว่าอยากเป็นฮีโร่และเป็นที่ยอมรับนะคะ เขาเนี่ยเปรียบเสมือนตัวแทนของเด็กรุ่นใหม่หลายๆคน ที่ต้องการการเป็นที่ยอมรับในสังคม ไม่ว่าจะเป็นโลกจริงหรือโซเชียล ที่เราเนี่ยสามารถพบว่าเด็กหรือวัยรุ่นเนี่ยกล้าที่จะทำอะไรหลายๆอย่าง ที่เกินกว่าความเป็นเด็ก หรือสิ่งที่ควรทำ เพราะเข้าใจว่าสิ่งที่ทำนั้นจะทำให้ได้ไลค์เยอะๆในโซเชียลเป็นต้นค่ะโดยลืมไปว่าการเป็นที่ยอมรับที่แท้จริงนั้น ต้องเริ่มต้นจากสัมพันธภาพ การจะเป็นที่ยอมรับของคนอื่นนั้น ก็ต้องเริ่มจากการที่เรารู้จักยอมรับคนอื่นก่อน ไม่ด้อยค่า เห็นอกเห็นใจ และจะเกิดสัมพันธภาพที่ดีกับตัวเรา เพราะในความเป็นจริงแล้วนั้น ความสุขที่เกิดขึ้นจากการยอมรับ ไม่ได้มาจากบุคคลอื่นไกล แต่มาจากครอบครัวจากคนที่เรารักและคนใกล้ชิด เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องได้รับการยอมรับจากคนทั้งโลก เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นฮีโร่เพื่อคนหมู่มาก เราเป็นเราและเป็นฮีโร่ เป็นที่ยอมรับของคนที่เรารัก และคนที่รักเรา มันก็มากเพียงพอแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน แล้วครั้งหน้าจะเอานักบินคนไหนมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มันอาจจะเป็นภาพสะท้อนในปมของเพื่อนๆได้ เพราะเราไม่เคยเปลี่ยนไป แต่การเติบโตจะทำให้เราเปลี่ยนแปลง